เร่งให้ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ดังวูดและที่ได้ยินเสียงวูดเนี่ยรอบของเครื่องยนต์จะขึ้นมาประมาณ 2,500 รอบนะและเข็มกิโลเมตรซึ่งคันนี้ไม่ได้เป็นเข็มเป็นตัวเลขดิจิตอลขึ้นมาประมาณ20เลย20เป็น25ได้ไม่เป็นไรเราจะไปเกียร์2นะเร่งนิดนึง ได้ยินเสียงรอบแล้วเท้าซ้ายเหยียบก่อนครับเท้าขวายกขึ้นมา โอเคว่างก่อน จากเกียร์หนึ่งลงมาว่างดันซ้ายดันลงโอเคเท้าขวากลับมาวางไว้ที่เบรกแต่เบรกนิดนึงเพราะก่อนเลี้ยวต้องช้าเปิดไฟเลี้ยวซ้ายด้วยครับพี่ตู่ แล้วมองกระจกซ้ายมีใครแทรกไหมไม่มีนะหน้ารถเราแหลมจากหัวมุมไปนิดนึงแหลมแล้วหมุนก่อน โอเคค้างไว้แค่นี้ก่อนแล้วปล่อยคลัตช์ออกมาถ้าเห็นว่าหน้ารถจะล้ำไปอยู่เลนที่2หมุนเพิ่มถูกต้องครับปล่อยคลัตช์ออกมาให้รถไหลต่อเนื่อง นะครับเท้าวางไว้ที่เบรกนะเท้าขวานะโอเคค่อยๆปล่อยคลัตช์มองกระจกซ้ายไม่เบียดฟุตบาทมองข้างหน้า โอเคสวยงามปล่อยคลัตช์เรื่อยๆให้ต่อเนื่องดีครับไม่มีอะไรอย่าไปหยุดกระทันหันนะเพราะถ้าหยุดกระทันหันเดี๋ยวรถข้างหลังเข้ามาเร็วเขาจะชนท้ายรถได้เมื่อเห็นว่าข้างหน้าปลอดภัยแล้วพวงมาลัยตรงล้อตรงดีแล้วจังหวะสุดท้ายถึงจะเติมคันเร่งนะ ถ้ายังอันตรายอยู่อย่าเพิ่งไปเติมคันเร่งนะครับโอเคตอนนี้ปล่อยคลัตช์หมดนะ โอเคเมื่อกี้เราใช้เกียร์อะไรเลี้ยว เกียร์2เลี้ยวนะโอเคเดี๋ยวผมจะให้เปลี่ยนกลับไปเป็นเกียร์หนึ่งก่อนที่เราจะเลี้ยวซ้ายโอเคเท้าขวาเหยียบเบรกครับพี่ตู แล้วก็เท้าซ้ายเหยียบคลัตช์ให้สุด โอเครถชะลอลงแล้วจากเกียร์2ขึ้นมาว่างก่อนดันซ้ายดันขึ้น โอเคเปิดไฟเลี้ยวซ้าย มองกระจกมองข้างด้านซ้ายอย่าให้ข้างรถด้านซ้ายชิดฟุตบาทเกินถ้าชิดฟุตบาทเกินเดี๋ยวล้อหลังเราจะไปปีนหลุมโอเคให้หน้ารถแหลมไปนิดนึง มองแยกทางขวาด้วยหน้ารถแหลมแล้วหมุนขวาโทษทีหมุนซ้ายเลย มองรถทางขวาเรียบร้อยปล่อยคลัตช์ออกมาถ้าไม่มีแรงปล่อยคลัตช์ออกมานะครับโอเคเท้าขวายังอยู่ที่เบรกถูกต้องโอเคแล้วก็มองซ้ายโอเคขึ้นครับ เลี้ยวซ้ายออกมาต้องอยู่เลนไหนครับ เลนซ้ายเนื่องจากว่า ถนนที่เราเลี้ยวอยู่ตรงเนี้ยเป็นถนนทั้งหมด4เลนนะซึ่งแต่ละเลนแต่ละช่องค่อนข้างแคบ ถ้าเราเลี้ยวออกมาแล้วอยู่เลนซ้ายเนี่ยนะครับตัวรถเราจะค่อนข้างชิดฟุตบาทไปนิดนึงก็ไม่เป็นไรแต่อย่าชนอันนี้คือเลี้ยวแบบถูกต้อง แต่ถ้าถนนหรือเลนของเราอะเลนซ้ายสุดกว้างนะเราจะเลี้ยวง่ายกว่านี้โอเคเปิดไฟเลี้ยวขวาครับมองกระจกขวาด้วยมีใครไหมมีมอเตอร์ไซค์อยู่เห็นไหม เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะเมื่อเปลี่ยนตำแหน่งของรถต้องมองกระจกด้วยและเปิดสัญญาณไฟด้วยให้ข้างหลังเขารู้นะเพราะว่าบางทีเขาแซงขึ้นมาโอเคตอนนี้ไฟเลี้ยวปิดแล้วนะครับเปิดไฟเลี้ยวซ้าย โอเคมองกระจกซ้ายครับเวลาเราจะเลี้ยวซ้ายเราต้องอยู่เลนซ้ายค่อยๆขยับรถไปอยู่เลนซ้าย เหยียบเบรกก่อนโอเค ไฟเลี้ยวดับแล้วเปิดใหม่ ถูกต้องครับ มองแยกทางขวาคันขาวมองแยกหน้ามองแยกซ้ายในซอยมีรถจอดอยู่ทางด้านซ้ายนะเพราะนั้นเราเลี้ยวซ้ายไปแล้วจะอยู่เลนซ้ายไม่ได้ต้องไปอยู่เลนที่สองมองขวาอีกทีนึงหมุน ทำอะไรแค่นี้ก่อนถูกต้องครับในซอยไม่มีใครนะ ตัวรถเราอาจจะล้ำไปเลนที่3ได้นิดหน่อยนะเพื่อไม่ให้ท้ายรถไปเบียดรถคันที่จอดตรงหัวมุมตรงนี้นะโอเคขึ้นกลับ สวยงาม